สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวงผู้ที่เกิดวันเสาร์ 1 ถึง 16 มกราคม 2565 เผลอแป๊บเดียวปีใหม่อีกแล้วนะ คนวันเสาร์เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าปักแรกของเดือนมกราคม 65 นี้ จะมีสิ่งใดที่ดี จะมีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังกันบ้าง ไพ่ยิปซีอยากจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ยิปซีอยากจะแนะนำอะไรให้คุณ เดี๋ยวลองมาติดตามรับฟังรับชมกัน ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คนเกิดวันเสาร์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์ส่งพลังบวกให้กัน ขอรับแต่พลังบวกนะ อยากได้กำลังใจช่วงนี้งอแงนิดนึงขอกำลังใจจาก FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ราคาเริ่มต้น 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาทค่ะ คิวโทรคุยว่างช่วงต้นเดือนมกรานะ 20 นาที 259 บาท นัดเวลาล่วงหน้า และใครอยากได้ lock screen wallpaper มือถือเสริมดวงก็ชุดละ 239 บาท การเงินการงานความรักสุขภาพ อยากเสริมเรื่องไหนอยากจัดหนักเรื่องไหนแม่หมอจัดให้เฮงเฮงปังปังสมหวังดังใจทุกประการค่ะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์เจ้าอารมณ์ใจร้อนช่วงนี้นะจ๊ะ อย่าดื้อรั้น อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม เด็กดื้อถือดาบเนี่ย ความดื้อรั้น ความใจร้อนของคุณทำให้เกิดปัญหา ดังนั้นต้องบอกก่อนว่าทำอะไรใจเย็นๆ เรื่องอะไรก็ตามที่ไม่รู้ เรื่องอะไรก็ตามที่ไม่มีประสบการณ์ ฟังคนอื่นบ้าง ขอความเห็นจากคนอื่นบ้าง เรื่องที่ประสบการณ์น้อยแล้วดื้อแล้วฝืนแล้วดันทุลัง จะทำให้มีปัญหาตามมา จำไว้เลยว่า ถ้าประสบการณ์น้อย ถ้าตัวเราเองก็ไม่มั่นใจถามคนอื่นก่อนได้ แล้วการที่เราอยู่ในสังคม มีทั้งคนที่ดี มีทั้งคนที่ไม่ดี จะบอกคนวันเสาร์ว่าโฟกัสกับสิ่งดีๆ โฟกัสกับคนดีๆ เพราะว่าความหมายของไพ่ The Lover เนี่ย คนที่ดี คนที่มีเคมีตรงกับเราอ่ะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ ส่วนพวกสตรอเบอรี่ทั้งหลายอ่ะ มันก็ต้องมีอยู่แล้วถูกปะ คนที่มันปากหวานก้นเปรี้ยว ไอ้ประเภทต่อหน้ามาพับลับหลังตะโกต่อหน้าคุณพี่คะคุณพี่ขาคุณน้องคะคุณน้องขาแต่ลับหลังเอาเราไปเมาร้ายเอาไปนินทาลับหลัง พวกนี้เยอะอยู่ เพราะฉะนั้นใส่หน้ากากให้เป็น รู้จักการใส่หน้ากากให้เป็นแล้วอยู่ให้เป็น เป็นกิ้งก่ากิ้งกือก็เป็นไปเหอะ ถ้ามันอยู่แล้วมันมีความสุขอะปรับตัวให้มันเป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสีให้มันเป็นจิ้งจกน่ะ อยู่ได้สบายอยู่กันแบบปลอมๆเนี่ยแหละสบายจะตายถูกปะล่ะก็สังคมมันจอมปลอม แล้วระมัดระวังอีพวกที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงนะ คนเราอ่ะมันเหยียบหัวคนอื่นเพื่อให้ตัวเองไปสู่เป้าหมายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าตกเป็นเหยื่อของคนพวกนี้ คนอื่นเขามีเล่ห์เหลี่ยมกลโกง เราก็ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมกลโกงนะ เพราะบางครั้งอ่ะคนเรามันทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้มา ซึ่งสิ่งที่ตัวเองต้องการ ดังนั้น ไพ่9ถ้วยเป็นไพ่คนเจ้าเล่ห์กอดอกด้วยความภาคภูมิใจนะ บอกว่าอย่ามาเก่งกับกูนะอีปะทองนะ อย่ามาเก่งกับกูนะอีปะทอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมั่นใจว่าเราก็มีดีและเราก็ถือไพ่เหนือกว่า อย่าให้ใครมาหลอก อย่าให้ใครมาโกง อย่าให้ใครมาใช้เราเป็นบันได เราก็มีดีของเรา รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง มีเล่ห์เหลี่ยมกลโกง มีกลอุบายบ้าง ในเมื่อเขาเล่นไม่ซื่อ เราก็ต้องเล่นไม่ซื่อบ้างนะจ๊ะ อย่าเป็นคนแสนดีดาวพระศุกร์แบบนั้นไม่เอา คนวันเสาร์อันนี้ต้องบอกเลย เพราะว่าโลกไม่ได้สวยไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์ ส่วนคนที่งานเยอะงานหนัก หลีกเลี่ยงการทำงานซ้ำซ้อน มันปวดหัวหลายขั้นตอนนะ ช่วงนี้คุยกันเยอะๆ ปรึกษากันเยอะๆ คุณมีเกณฑ์จะได้แลกเปลี่ยนทัศนคติกับผู้รู้และผู้เชี่ยวชาญ แล้วตัวคุณเองจะได้รับการยอมรับเป็นที่นับถือ มีโอกาสได้เงิน ได้งาน ได้ผลประโยชน์จากการเจรจา ใช้ปากให้เป็นประโยชน์ และอีกกรณีหนึ่งเรื่องของการลงทุน ลงทุนทำได้นะ ใครวางแผนจะกู้ กู้ได้เลย แล้วก็ไพ่ที่เกี่ยวกับการซื้อรถซื้อบ้านก็เด่นชัด ใครอยากได้รถ ใครอยากได้บ้าน ซื้อรถซื้อบ้าน ยื่นกู้ผ่านเครดิตดี คนที่ทำมาค้าขายเล่นแร่แปรธาตุสักหน่อยสิ มีเทคนิคมีอะไรยังไงเอามาใช้ส่งเสริมการขายได้ แล้วข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือลูกค้าเก่าๆกลับมานะ สั่งออเดอร์อีกติดใจไว้วางใจคุณนะคะ ช่วงนี้เนี่ย การเงินโดยรวมไม่มีปัญหาหรอก แต่บางครั้งสิรายจ่ายที่มันสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นน่ะใช้จ่ายอะไรให้มันรอบคอบ ดวงของคนวันเสาร์เนี่ยมันเป็นดวงอุปถัมภ์แต่อุปถัมภ์ยังไงไม่รู้นะ เพราะว่าความหมายเขาบอกว่าดวงอุปถัมภ์แต่ไม่รู้ว่าคุณไปอุปถัมภ์เขาหรือเขามาอุปถัมภ์คุณก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นเคสไหนกรณีไหน แต่ช่วงนี้ใช้จ่ายอะไรอย่าให้มันวุ่นวายใช้จ่ายเกินตัว ใครบอกใครเตือนใครห้ามปรามเรื่องการเงินเรื่องของการลงทุนน่ะก็ฟังไว้บ้างไม่งั้นเดี๋ยวเอาเงินไปทิ้งเอาไปละลายแม่น้ำเปล่าๆไม่ก่อเกิดต้องระมัดระวังนะคะส่วนในเรื่องของความรักกรณีมีคู่ความรักว้าวุ่นใจไพ่ตัณหาไพ่ราคะไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นหลายใบความซุกซน มันบอกไม่ถูกอะแฟนคุณหรือตัวคุณที่เป็นคนเจ้าชู้หลายใจไม่รู้จักพอไพ่เจ็ดดาบ ไม่ซื่อสัตย์ แอบทำอะไรลับหลัง แลดูมีพิรุธลองจับผิดแฟนคุณดูแล้วกัน ว่ามันเป็นดังที่ส้มมาว่าหรือเปล่า ช่วงนี้มันดูกระวนกระวายผิดปกติ ช่วงนี้มันดูระแวงระวังผิดปกตินะ เจ้าชู้หลายใจไม่รู้จักพอ กรณีคนมีคู่ ระมัดระวังปัญหารักซ้อน ปัญหารักสามเศร้า แต่ถ้าเป็นตัวเราเองที่กำลังคิดนอกใจหรือมีอะไรไม่ชอบมาพากล ระมัดระวังให้ดีแฟนจะผิดสังเกต เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหามุทะลุวู่วามใจร้อนนะจ๊ะ กรณีคนโสดอยากจะเปิดใจเปิดใจได้นะ แต่ต้องแยกให้ออกนะว่าความรักกับความใคร่มันต่างกันยังไง ไพ่ The Lover เนี่ยเจอคนถูกใจ แต่บางครั้งความสัมพันธ์ทางกายมันลึกซึ้งเกินความสัมพันธ์ทางใจ ยังไม่ได้ตกลงปรงใจเป็นอะไรกันแล้ว ไปนอนด้วยกันแล้ว มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว แล้วคิดว่าตัวเองเป็นดาวพระศุกร์นะคะ ว่าเป็นของคุณภาค แล้วคุณภาคก็จะต้องมารับผิดชอบคุณ บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเตือนคนวันเสาร์ไว้เลยว่า อย่ามือไวใจเร็ว ไม่งั้นเดี๋ยวปวดหัว มันจะเกิดความว้าวุ่นใจ ถ้าเกิดคุณไปเจอคนเจ้าชู้ คนหลายใจ คนไม่รู้จักพอ คุณจะเสียรู้ คุณจะเสียท่า แล้วคุณจะเสียใจ อันนี้คือคำเตือนจากแม่หมอด้วยความปรารถนาดี แล้วช่วงนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของสุขภาพ ช่องท้องเนี่ยเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร เกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะปัสสาวะ มดลูก รังไข่ ต่อมลูกหมาก ต้องระมัดระวังให้ดี เกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์ เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ ใครวางแผนการผ่าตัด ผ่าตัดได้ไม่มีปัญหา ใครไม่ได้วางแผนผ่าตัดไว้ระมัดระวังเลือดตกยางออก หรือมีดบาดของมีคมต้องระมัดระวัง ขอพรพระพิฆเนศเสริมดวงได้ ช่วงนี้จะบอกว่า เซนส์แม่น ลางสังหรณ์แม่น สามารถใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์เพื่อประกอบการตัดสินใจได้ ข่าวดีรออยู่ โอกาสมีอยู่ ความช่วยเหลือมีอยู่ สิ่งที่สำคัญฉลาดรู้เท่าทันคนแล้วทุกอย่างจะดีเอง นอกนั้นอย่างอื่นไม่มีปัญหา วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ